ไปยังไงเราไปจังหันเสาเลย
มีลมเด้
บ่มีลมเลยติเอาเรื่อง
อือฮึบ่มีลม
บ่แม่นไปอันนั้นเด้เราสิไปจังหัน
วันพุ่นจังมี วันศุกร์หน้าบ่ได้
ไปหาเราจะเข้านะ
เบิ่งลมแล้ว พอลงหน้าบ่เอาลงนี่ก็บ่เอาลงเลยล่ะวะ ถ้าบ่ลงหน้าเอาลงยามใดนี่สิเอาลงยามนั้นล่ะนี่พูดแม่แก่ก็หมุนจุลุจุลุ ลองเบิ่งสิแล้วซุมบ่มีหางนี่หมุนดีวะ ว่าสิเรียนจุฬาดูนั่นเสียดายมันต้นมาทำเสีย งามปานเวทอันถ่ายรูปไปเบิ่งไหมสนูนี่ดังโอ้ยพระเจ้าสิสอนของข่อยอยู่เจ้า เจ้าได้ยินก่อนข่อยมาเรียนเจ้าฟังอยู่
บ่ แต่อีปอก็สิไปหาตัดเสียกอยู่
นี่จังซั่นแหละ มาฟังเจ้าจังหน่อยเจ้าสิว่า ไป มาสอนนำข่อยเด้อ แต่เมียข่อยยังสอนนำอยู่ พูน สนูดังคักว่าต้น
โอ้ยไปคนละอันละอย่างไปก่อน
สนูดังคักว่า
มันมือมันสิมีมือเฮ็ดได้บ่แม่นว่าฝน
ดังอะไร
ได้บ่ได้ดิ นี่มันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมันพูดมัน ฝนมันเห็นมือได้เลย
ว่าว ดวงใหญ่มาใส่เสียกน้อยบ่แม่นแนวว่าวดวงใหญ่คันมาใส่เสียกน้อยๆแหม เอ้ย จูบักคักเด้อ ฝีมือบ่ฝีมือบ่
มันต้องนั่งบ่
ปีกแข็งกว่าดำไม่บักหนาเลย
เดี๋ยวจังสิให้เบิ่งให้ทรายพาเลาะ
พี่สายไฟ
เอาต้น อันนี้คือว่าไปส่งอาจารย์สมเพียร
อันนี้
นี่
มันหัวยานสมเพียร
เอาไป
มันนี่มันเดี๋ยวนี้แต่ไหนของพระเยซูก็
เปิดได้บ่นี่
ได้อยู่เด้อ พระเยซูขนมาให้ตั้งแต่มัน
ไอ้อันนี้นี่อันนี้
แค่ยัง
มันมัดใส่กันนี่มันเสียบมา เอาค่อยๆไล่ขึ้นไปไหมให้คนเบิ่งนำไหม เห็นไหม ค่อยๆไล่ขึ้นไปนี่
ตายแล้ว
มันจะติดกันใช่ไหม หลักเดียวกัน
เอาของเอาใส่ใส่อะไร
ฝีมือมาบ่มีหาง ฝีมือมา สัตว์เจียง
ถามเราเบิ่ง
ฝีมือได้ขึ้นไปหน้าเลย พญาไส้พาหลอกกับคักเลยนี่ เห็นพญาไส้พาหลอกเดียวปะ สุดยอดเลย ว้าว
โอ้ยนี่สูขนมาให้ตั้งแต่ปาน
โอ้ยจะเป็นหยังวะ
ว่า ยาสีฟันเอา
บ่นของบักย่ายของนั่น บักดาบ่เอาได้โทรไปหาเมื่อคืนบ่เรียนมานะ
ดังคักๆเอาไว้มัดใส่กันจังซี่นี่ฟังบ่เป็นความเลย จักอันไหนดังอันไหน
เออ มันคือมันล่มดีตอนเช้าเช้าจริงๆ มันไปใส่ขาบ่ดีสิฮะมันไปใส่นี่ไหมถามก่อน นี่สมมุติอันแม่มันนอนนี่เนาะเขามาเอาไม้ใส่อันนี่ด่างมันบ่ดีติวะบ่ให้มันเล่นเดียวจังซี่นะ พูนจัวกินดิน
เอา เอา
จัวกินดินแล้ว ไปเดินทาง
เดี๋ยวนี้ไปไหนเนี่ย
เดินทางเดินทาง
เอา
สิตัดไม้ไผ่ดอกว่าติ
บ่เพิ่นเกี่ยวบ่ไม่ตัดก็สิบ่ตัดตัว
ตัดนี่อย่างนี้ตัดยามนี่มันก็มอดจอหมดคือเก่าตัว
ก็สิบ่จับ เดี๋ยวนี้ของข่อยได้มาตั้งแต่ไป
ตัด บ่ฟัง
ข่อยไปตัดหญ้ามาพอ
จออยู่นี่ตัดน้ำนี่ละ
ข่อยไปตัดเอาก็ตัดไว้ดิ เอาน้ำมันทาเด้ออยู่ได้อยู่
โอ้ยหยังก็บ่อยู่หรอก
ไว้น้ำมันดำๆมันน้ำมันเครื่องแม่ทาไปไหม
เต้า
ตัดแล้วไปแช่น้ำ
บ่แม่นบ่แม่นบ่มันบ่ไม้ใหญ่ดิมันบ่แม่นแนวไม้อันนั้นเนาะ
พ่นย่ำใบโป่งแก่พุ่น ไม่หยังก็ตามกันตัดน้ำนี่บ่ว่าแต่ไม้ไฟไม้ย่างมันจอหมด
เฮาก็ไปไว้หม้อง เฮาก็ไปไว้หม้องดังไฟนั่นดิของข่อยเห็นบ่มาเฮ็ดวาวขึ้นดีอยู่นี่ ข่อยไปห
บ่อยู่บ่อยู่เศร้า
ม้องจิงไฟแหมอยู่
เสียกูรอด กิ้งหยังก็สร้าง
มาสร้างบ้าน
เฮ้ยอีหลีแหละ
ข่อยตัดมาแล้วดิเดี๋ยวนี้ ข่อยตัดมาสารคาม
ก็เรียกของมึงแล้ว ตัดไม้บ่แม่นย่ำจอหมดบ่ว่าไม้หยัง ไม้ย่างไม้ตะแบงย่ำนี่แฮ่งตัวใหญ่คัก ซ้ำกดจีนี่แหละ โอนตัดย่ำมันปงใบแก่พุ่น ปงใบไม้